สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Siammusic นะครับสำหรับนี้เจ้าตัวนี้เลยครับเบสสี่สาย J and D PBJ นะครับ เรามาดูสเปคคร่าวๆกันนะครับ Body จะเป็น basswood นะครับ คอก็จะเป็นเมเปิลนะฮะ Fingerboard rosewood Pickup ก็จะเป็น zinc นะครับหนึ่ง volume หนึ่งโทนนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากทดสอบสินค้านะครับ เชิญได้ที่ฟิวเจอร์รังสิตนะครับ แล้วก็เดอะมอลล์บางแคครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยครับ ขอบคุณครับ